สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ เชื้อวงศ์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาและวรรณคดีไทยค่ะ วันนี้จะมากล่าวในหัวข้อ เรื่องการเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ยกตัวอย่างสิ่งที่นักศึกษาพอที่จะทำได้ในการรณรงค์การเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นั่นคือ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียในมือของคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ส่วนตัว แต่คือกระบอกเสียงที่สามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนในสังคมได้จริง ดังนั้นเพื่อรณรงค์ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น จะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ข้อดังนี้ 1. การผลิตเนื้อหาที่สร้างความเข้าใจ แทนที่จะแค่แชร์ข้อความวิชาการที่เข้าใจยาก เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้าถึงได้ง่ายและน่าสนใจมากขึ้น ผ่านการเล่าเรื่อง สร้างคอนเทนต์ที่นำเสนอเรื่องราวของคนตัวเล็กๆในสังคม เช่น พนักงานพาร์ทไทม์หรือกลุ่มคนชายขอบ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเบื้องหลังตำแหน่งหรือสถานะของพวกเขาก็มีความฝันและก็มีความรู้สึกเหมือนกับเรา ถัดมาเป็นอินโฟกราฟิก เป็นการทำสื่อสรุปสั้นๆ ถัดมาจะเกี่ยวกับช็อตวิดีโอ เช่น TikTok หรือ Reel เป็นการทำคลิปสั้นๆ เช่น การจำลองสถานการณ์ การให้เกียรติกันในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งจะสามารถเข้าถึงคนหมู่มากได้รวดเร็วค่ะ 2. การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโลกออนไลน์ การรณรงค์ไม่ได้หมายถึงการโพสต์เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการจัดการกับพลังลบด้วย เช่น เมื่อเราเจอคอมเมนต์ที่เหยียดหยามศักดิ์ศรีผู้อื่น เราสามารถเข้าไปโต้ตอบด้วยได้ แต่ต้องเป็นการโต้ตอบที่ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและสุภาพ เพื่อหยุดวงจรความเกลียดชัง ถัดไปจะเป็นการ report การใช้ระบบของแพลตฟอร์มในการรายงาน report เนื้อหาที่ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ เพื่อลดจำนวนคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ในโลกออนไลน์ 3. การสร้างกระแสผ่านพลังนัดหมาย เช่น การแชร์หนึ่งประโยคดีๆ ที่คุณเคยใช้ให้เกียรติคนอื่น พร้อมติดแฮชแท็กเฉพาะของโครงการนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ